มาพี่น้อง มื้อนี้เมนูทะเล มีหอยแมลงภู่ ผักแกล้มเฮาก็มีผักชีลาว ผักกาดหอม ตำบักหุ่งเฮาก็แล้วแล้ว ตำบักหุ่งใส่ปลาหมึก เป็นปลาหมึกสายน้อยๆ เอาแต่ไข่ เอาแต่โตมันมา เผ็ดๆ ปลาหมึกเด้อนี่ มา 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 นัวๆ หอยนำ
มีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลาหมึก ตำปลาหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่
หอยไหม
เนี่ย เผ็ดเด้
ชิมมึงได้บ่นี่
หอยสุก หอยสุก ต้มโดนจนเหลือหอยเนาะ จนหดเหลือน้อยเดียว สุก 100 เปอร์เซ็นต์ ขนมจีนนะ เป็นไง
แซ่บบ่
แซ่บเป็นบ่ ค่อยบ่ ปลาหมึกเบิ่งดูค่อยบ่
ค่อย ค่อย
ตัวปลาหมึกสาย เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
หอยใหญ่ๆ ต้มสุกเลยใส่แค่นี้แหละ แต่ตัวนี้อ้วนเนี่ย ขนาดตัวนี้ก็หอยอ้วน ใส่ ใส่
เผ็ดบ่ เผ็ด
ไปกินมั้ง
เผ็ดตัวแดงปะนี่ พริก ใส่พริกหลายเนาะ มา นี่ทั้งหอยทั้งหมึก
ลืม
ลืมหยัง
กากหนังไก่ หนังกรอบ
ๆ มันต้องคิดแบบนี้มั้งนี่ จังซี่บ่ แหม บาดนี้ หอยไม่ได้กินเป็นหอย
มันต้องหาแนวแอมเผ็ดตัวของมันเผ็ด
เผ็ดบ่ ไป
แซ่บดี
ผักกรอบเป็นยังไงเนาะ
มันเป็นยำพูดดีเลย ผักชีลาวหอม
ครับ หมึก หมึกสาย สายหาย แต่ตัวมัน
โตมัน ก็หอย
เห็นอยู่
หอยใหญ่
เนาะ
อันใหญ่ตัวนี้
ตัวน้อยคือใหญ่เถี่ย
อ้วน
ตัวน้อยแต่หอยใหญ่เนาะ เออ เปลือกน้อย
เออ
เปลือกน้อยแต่หอยใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้ย บอกถืกบ่เนาะ อันหอยใหญ่เนาะ เปลือกน้อยหอยใหญ่ ตัวน้อยหอยใหญ่ เออ หอยตัวน้อย หอยเปลือกน้อยกับตัวหอยมันใหญ่
ให้แล้วบัดนี่ เผ็ด นี่ก็หมึก
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิป
ของแซ่บเด้อ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ ไปกินมากินหมดอีหลีอะ